แม่น้ำหนึ่งประกาศเลิกกับสามีค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่หลายท่านต้องรู้จักกันดีค่ะสำหรับเซียนใบ้หวยคนดังอย่างแม่น้ำหนึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยออกมาให้เลขหวยดังจนแฟนๆถูกหวยกันหลายงวดติดค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะต้องแห่ส่งกำลังใจให้กับเธอกันอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวออกมาโพสต์เป็นแคปชั่นผ่านทางแอปพลิเคชัน TikTok ว่าได้เลิกลากับสามีหนุ่มแล้ว ซึ่งตอนนี้เหลือกันเพียง4แม่ลูกเท่านั้น จะเป็นยังไงน่าชมกันค่ะล่าสุดแม่น้ำหนึ่งออกมาโพสต์ภาพของลูกๆนะคะพร้อมกับแคปชั่นว่าต่อจากนี้มีกันแค่4คน แม่ลูกแล้วนะ แม่จะดูแลพวกหนูให้ดีที่สุด #แม่เลี้ยงเดี่ยว และแจ้งอีกว่า1เลิกกับลุงแล้วค่ะ แต่เราเองจบกันด้วยดี และเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูกต่อกัน ทางทีมงานเองต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ